Sonyomine! It's Son Astle! It's Son Room! Hyongine! Running Hyongine!! สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาสอนแนะนําแนวทางการนับสอนเมืองมีนล่างบิดคือเลือกันนะครับผมซึ่งแนวทางการนับนั้นก็จะมีประมาณนี้นะครับผมจะใส่ชุดต,ติงเป็น5แล้วก็พาร์ทูนนะครับแล้วก็เลี้ยงบอลเป็น15นะครับ สปีดต้นกับบาลานซ์ก็จะใส่เป็น10แล้วก็สปีดและคิกกิ้งพาวเวอร์จะใส่เป็น7นะครับเมื่อเอาลงทีมเราก็จะได้ค่าพลังประมาณนี้เลยครับผมค่าพลังเลี้ยงบอลก็จะเป็นสีฟ้าประมาณนี้เลยครับผมแล้วก็ฟินิชชิ่งเป็น95แล้วก็ลูกปีเซตสิบลูกโค้ง95นะครับผมแล้วก็สปีดจะเป็น93 สปีดต้น9 1เวท kicking power 90แล้วก็บาลานซ์80สเตมินา89นะครับต่อหลงังจากนี้ก็ไปชมไฮไลท์สอนเฮอรมินเกลเลอร์ h e t s go Got this. Hostile. It's so to make it. Yeah, they were looking for a counterattack. He has found the way through. And the shots. Able to hold on this time. It's so oh. mean. When well it comes to attacking creativity. Carrying a one call lead. It's so good! It bounced out! And the follow up! It's for the follow up! They've it! And this is. Thanks for watching! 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 Yeah. Please subscribe!